การนำดินมา ทำเป็น แนวที่ป้องกันน้ำนี้ก็จะทำได้ส่วนหนึ่งนะครับบางส่วนดินก็หายไปก็จะทำให้น้ำตรงนั้นไหลเข้ามายังบริเวณสวนของเรานะครับจุดนี้ก็จะไหลเข้านะครับก็จะทำให้น้ำนั้นเอ่อนองเข้าไปในสวนของเราซึ่งอยู่ที่ต่ำกว่านะครับท่านผู้ชมมองเห็นไหมครับจะอยู่ที่ต่ำกว่าเมื่อมีลักษณะเช่นนี้เราจะทำอย่างไร นะครับอันนี้ก็คือต้นเหตุของการที่เกิดปัญหาโรครากเน่าโคนเน่าเกิดขึ้น จากการที่น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้เราก็ต้องหาทางแก้ไข นะครับ น้ำก็จะไหลจากถนนลงไปเรื่อยๆตามลักษณะนี้นะครับเมื่อไหลตรงมาตรงล็อกแรกนะครับตรงแปลงแรกที่อยู่ข้างบน จุดสำคัญที่เราจะทำก็คือเราก็จะทำ คลองไส้ไก่เห็นไหมครับ เราจะทำขวางนะครับ ขนานไปกับแนวถนนที่เรายืนอยู่ขณะนี้นะครับเพื่อรองรับน้ำที่มันจะไหลล้นลงไปนั่นเองนะครับ อพอไหลล้นลงไปเรียบร้อยแล้วเราก็ส่งตรงไปนะครับเพื่อจะไปออกอีกทางหนึ่งนะครับตามลักษณะนี้ ในแปลงที่หนึ่งก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ นะครับ เมื่อเราไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับตามลักษณะนี้ นะครับ มาถึงแปลงที่สองซึ่งอยู่ที่ลุ่มกว่านะครับเป็นนาขั้นบันไดนะครับแล้วเราก็ปรับมาเป็นที่สวน เราก็จะขุดร่องๆนะครับเราก็จะขุด คลองไส้ไก่ รองรับนะครับน้ำที่ล้นลงมาจากบนลงล่างในลักษณะนี้นะครับเพื่อไหลไปทางเพื่อไหลออกทางจุดใดจุดหนึ่งนะครับทั้ง แนวตั้งและก็แนวนอน นะครับขนานไปกับพื้นลักษณะนี้ นะครับแล้วก็ไหลไปรวมกัน นะครับก็จะทำให้ต้นไม้ของเรานั้นปลอดภัยไประดับหนึ่งแต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับความลึกกับความกว้างของคลองไส้ไก่ที่เราขุดเช่นเดียวกันนะครับ ในแปลงที่หนึ่งแปลงที่สองซึ่งอยู่ด้านบนนั้นนะครับถ้าเราทำอย่างนี้ปัญหามันก็จะลดน้อยลงไป ปัญหามันจะเกิด นะครับ ปัญหามันจะเกิดมากที่สุดในแปลงด้านล่างซึ่งอยู่ล่างสุดนะครับเพราะฉะนั้นแปลงในด้านล่างสุดนี้จะต้องเร่งระบายน้ำให้ออกได้มากที่สุดนั่นก็คือทำทางน้ำออกน้ำไหลลงให้ออกจากแปลงของเราให้เร็วที่สุดมากที่สุดนะครับ ก็จะทำให้ ต้นไม้ของเราปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้น ตรงจุดด้านล่างเป็นรองรับน้ำที่มากที่สุดเราก็ควรจะให้กว้างแล้วก็ให้ลึกแล้วก็มีทาง น้ำที่ระบายออกรวดเร็ว นะครับ อันนี้ก็คือสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้ เราแก้ปัญหา เรื่อง รากเน่าโคนเน่าในต้นทุเรียนต้นอะโวคาโดได้สำเร็จนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของคลองไส้ไก่ นะครับ ที่อยู่ด้านล่างสุดในพื้นที่ดินของเราก่อนที่จะระบายน้ำออกไป สู่คลองตามธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวเราก็เดินดูนะครับเดี๋ยวก็เดินดูตามลักษณะคลองต่อไปนี้นะครับเพราะฉะนั้นคลองไส้ไก่ตรงบริเวณนี้จะต้องลึกและก็กว้างเพราะเป็นจุดที่รับน้ำ จุดสุดท้าย นะครับ จากนั้นน้ำก็จะไหลออกมานะครับไหลออกนอกพื้นที่ของเรา ที่สำคัญอีกตรงจุดที่สำคัญตรงนี้นะครับ ตรงปากทางออกนี้ตรงเป็นทางออกนั้นจะต้องกว้างเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ลึกเป็นพิเศษด้วยเพื่อที่จะระบายน้ำได้เร็ว นะครับเพราะฉะนั้นนอกจากมีทางระบายน้ำลึกกว้างแล้วก็จะควรจะทำให้มันมีหลายๆจุดก็จะแก้ปัญหานี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราจึงมักพบว่า ต้นอะโวคาโดต้นทุเรียน ที่อยู่แปลงล่างสุดนี้มักจะเกิดปัญหารากเน่าโคนเน่า เพราะฉะนั้นเวลาแก้ นะครับเราก็ต้องแก้ภาพรวมก็คือภาพใหญ่ก็คือลักษณะภูมิประเทศทั้งหมด แก้ไขโดยการที่เรา ขุดคลองไส้ไก่รองรับการระบายน้ำให้เร็วขึ้นและก็ยกแปลงของเราให้สูงนะครับน้ำก็จะลงต่ำไปก็ทำให้ระดับน้ำใต้ดินนั้นลดลงไป นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็แก้ตรงจุดเล็กๆเฉพาะจุดนั่นก็คือ การใช้ น้ำหมักหรือไตรโคเดอร์มาราดก็ดีถ้าเอาไม่อยู่ก็ใช้แรงขึ้นก็คือก็คือใช้พวกแมนโคเซปนะครับสารกำจัดเชื้อราเมนทาเล็กซินอะไรพวกนี้ได้นะครับ อันนี้เราใช้น้ำหมัก เราใช้น้ำหมักที่มีน้ำมะพร้าวเทียมผสมอยู่ ก็แก้ปัญหาระดับได้ระดับหนึ่งนะครับก็คือตรงจุดขาวๆนั้นลดลงไป นะครับแล้วก็ ตรงบริเวณ เปลือกก็เริ่มปริแตกนั่นก็หมายความว่าบางส่วนนั้นก็สามารถเริ่มสร้างรากใหม่แล้ว นะครับ เดี๋ยวเราก็ราดซ้ำทุกๆสามวันนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูต้นต่อไปที่เกิดปัญหารากเน่าโคนเน่านะครับ เรามาดูตอนนี้เราก็มาติดตามดู ผลการที่เราใช้น้ำหมัก นะครับ ซึ่ง เป็นน้ำหมักที่ผสมกับเจ้า เราตอนนี้เราก็มาติดตามผลดูเราตอนนี้เราก็มาติดตามผลวิธีการแก้ไข ต้นอะโวคาโดรากเน่าโคนเน่า นะครับ ซึ่งเดิมนั้นมันก็ยังมีแผลและก็ร่องรอยปรากฏให้เห็นอยู่นั่นก็คือ ตรงบริเวณที่เป็น โคนเน่านั้นนะครับ มันก็จะอยู่กับติดพื้นดินเสร็จแล้วบริเวณที่เกิดแผลนั้นมันก็จะแตก นะครับแล้วก็มีเกล็ดสีขาวนะครับเกิดขึ้นลักษณะอย่างนี้แล้วก็ผิวก็คล้ำ นะครับผิวก็ผิวผิวเปลือกก็จะมีสีคล้ำ นะครับ หลังจากที่ราดลงไปครั้งแรกแล้วเราก็พบว่า ตรงบริเวณเปลือก นะครับ สีก็ซีดจางลงและมันก็เริ่มปริแตก นะครับแบ่ง พื้นที่ระหว่างตรงแบ่งพื้นที่ตรงที่เป็นผิวปกติกับผิวที่ติดเชื้อออกจากกันสิ่งที่เห็นชัดในต้นนี้นั่นก็คือ เปลือกของมันเริ่มดันจากภายในออกมาภายนอกจึงทำให้เปลือกข้างนอกนี้แตกนั่นก็หมายความว่าข้างในนั้นเริ่มมีการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ดังนั้นเราก็จะเห็น ผิวตรงนี้ปริแตกลักษณะนี้นั่นก็ต้นของเรานั้น เริ่มที่จะชนะเชื้อโรคแล้วนะครับโรคราแล้วนั่นก็คือมันสามารถที่จะ สร้างเปลือกใหม่ดันเปลือกเก่าทิ้งนะครับลักษณะนี้เราก็จึงเห็นเปลือกมันแตกออกนะครับ บริเวณด้านข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับมันก็จะปริแตกออกลักษณะนี้เพราะฉะนั้นท่านก็อย่าเพิ่งหยุดใช้นะครับหยุดใช้น้ำหมัก หรือใช้ไตรโคเดอร์มานะครับเราก็ต้องราดซ้ำหากมีอาการหนักลักษณะเช่นนี้เราก็ควรจะราดทุกๆสามวันห้าวันต่อเนื่องกันจนกว่าเปลือกใหม่มันจะสร้างเสร็จสมบูรณ์นะครับ หายคล้ำแล้วก็หายอาการจากเปลือกบวมนะครับเปลือกยุบเห็นไหมครับเราจะเห็นอาการเปลือกยุบทั้งสองข้างชัดเจนและมีเนื้อเยื่อใหม่เกิดขึ้นนะครับปัญหารากเน่าโคนเน่านั้นเราไม่ได้แก้เฉพาะตรงจุด เฉพาะต้นไม้อย่างเดียวเราก็ต้องมองภาพรวมว่าสาเหตุของมันเกิดจากอะไรเพราะฉะนั้นผมจึงไล่ถ่ายให้ท่านผู้ชมมองเห็นตั้งแต่ ปัจจัยที่ทำให้เกิดน้ำไหลเข้ามาในแปลง และวิธีการแก้ไขก็คือ การที่เราระบายนะครับน้ำออกจากแปลงโดยการที่เราทำคลองไส้ไก่ นะครับทำคลองไส้ไก่รองรับเอาไว้ เพื่อให้น้ำระบายได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง การ ขุดคลองไส้ไก่นี้ก็จะเป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่จะทำให้น้ำนั้นซึมลงไปในดินน้ำของเรานั้น ต้นไม้ของเรานั้นก็จะได้รับน้ำเช่นเดียวกันนะครับทำนองเดียวกันน้ำที่เกินปริมาณความต้องการของพืชมันก็จะอยู่ในคลองไส้ไก่ นะครับ เพราะฉะนั้นทุกๆปีเราก็จะต้องขุดลอกคลองอันนี้เช่นเดียวกันให้ลึกให้กว้างออกไปเรื่อยๆให้สัมพันธ์กับ ต้นไม้ของเราที่มันโตขึ้น นะครับ ทีนี้ นะครับมันก็จะ การทำเช่นนี้นะครับทั้งตรงจุดและก็ภาพรวม ก็จะทำให้การแก้ปัญหาต้นทุเรียนต้นอะโวคาโดก็จะทำให้ ปัญหาโรครากเน่าโคนเน่า เชื้อราที่อยู่ในดินนั้น ค่อยๆหมดไปนะครับในทำนองเดียวกันเราก็ต้องพยายามที่จะใช้ อินทรีย์เคมีหรืออินทรีย์วัตถุมากขึ้น นะครับ ยิ่งใช้ ปุ๋ยยูเรียใช้เคมีมากเท่าไหร่ต้นทุเรียนของเราก็ ต้นไม้ของเราก็ขาดภูมิต้านทานได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ค่อยปรับนะครับค่อยแก้ไปทีละนิดทีละนิด นะครับการจัดการ ระบายน้ำนะครับโดยการทำคลองไส้ไก่และก็การรีบระบายน้ำออกจากแปลงโดยเร็วนะครับ